ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันเป็นโรงเรียนดีศรีตำบลรุ่นที่หนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองอาบช้าง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อย หมู่ที่ เก้า ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีนายเปรมปลื้มใจเป็นครูใหญ่คนแรก ในขณะนั้นได้ใช้ศาลาวัดหนองอาบช้างเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ราษฎรในหมู่บ้านโดยการนำของพระอธิการชัยยาจันโลก และนายตาเรือนกองเงิน ได้แบ่งที่ดินแปลงเปล่าจำนวน สิบ ไร่หนึ่งงาน และได้ปลูกสร้างอาคารเรียนขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มูลนิธิไทยรัฐได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อดำเนินการตามโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท โดยคัดเลือกโรงเรียนบ้านหนองอาบช้าง เข้ารับเป็นโรงเรียนในอุปถัมภ์ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกโดยการทำประชาพิจารณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต หก ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่หนึ่ง และปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อโครงการเป็นโรงเรียนดีศรีตำบล โดยได้รับจัดสรรงบประมาณตามโครงการเป็นจำนวนเงิน สิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบห้า บาท และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนดีศรีตำบลไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบห้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน ลูกจ้างประจำจำนวน สอง คน มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม คน เป็นนักเรียนพักนอนประจำ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารการศึกษาโดยนายประสิทธิ์พงษ์พิจารณ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และนางสาวปราณีกายอด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง มีการบริหารงานภายในโรงเรียน แบ่งออกเป็น ห้า ฝ่ายดังต่อไปนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายเรวัตพงตา ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวปราณีกายอด ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายสุภวัฒน์สมบูรณ์พฤกษ์ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางทัศนีแก้วกัญญา และฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน นายสง่าปาลิกุย เรียนได้จัดการเรียนการสอน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีแนวคิดที่มีความสัมพันธ์เชิงเหตุผล สามารถวิเคราะห์ทางเลือกในการแก้ปัญหา สามารถแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ โดยครูสามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ มีการทำวิจัย และนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
เตรียมก่อน อ่าเตรียม
พันธกิจของโรงเรียน มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพด้านผู้เรียน ด้านการเรียนการสอน
มือพนมไว้ที่อกอัญชล
ด้านีการบริหารจัดการศึกษา และด้านชุมชนแห่งการเรียนรู้
อภิวาท อ่าก้มกราบหนึ่งใบกราบหนึ่ง
นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า ล้วนแล้วแต่เป็นนักเรียนที่มีพื้นฐานแตกต่างกัน เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ ที่ต้องการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับตนเอง อาทิเช่น ชนพื้นเมือง ชนเผ่าปากยอ ชนเผ่าม้ง และยังมีบางส่วนที่เป็นนักเรียนไม่มีสัญชาติไทย ถึงแม้ว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง จะมีความแตกต่างที่หลากหลายในด้านผู้เรียน แต่โรงเรียนของเรามีระบบบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดประสิทธิผล ส่งผลให้เกิดผลงานที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียน อาทิเช่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดีเด่น ระดับประถมศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับงบประมาณจากมูลนิธิไทยรัฐและบริษัทแอมเวย์เพื่อพัฒนาปรับปรุงห้องสมุดของโรงเรียน จากเดิมที่เป็นห้องสมุดเล็กๆ มีจำนวนหนังสือไม่มากนัก จนกลายมาเป็นห้องสมุดที่มีหนังสือดี บรรยากาศดี บรรณารักษ์ดี หรือที่เรียกว่าห้องสมุด สามดี ในปัจจุบันนั่นเอง ในการบริหารจัดการห้องสมุด สามดี โรงเรียนได้ใช้ระบบ e-library โดยจัดหมวดหมู่หนังสือด้วยระบบของ ดิวอี้ และใช้โปรแกรมที่ทันสมัยในการจัดการข้อมูลสารสนเทศ ห้องสมุดของเราใช้ระบบการยืมคืนด้วยบาร์โค้ดค่ะ
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ ที่โรงเรียนดี ประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวก
โรงเรียนดีสีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทย พัฒนาพัฒนาชาติไทย
ในด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้รับรางวัลหลายรายการ อาทิเช่น โรงเรียนวิถีพุทธ ระดับเหรียญทอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหก โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำต้นแบบ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนดีศรีตำบล โดยผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมอบรมคุณธรรมจริยธรรมครบถ้วนทุกคน อีกทั้ง โรงเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก โครงการเด็กดีวีสตาร์ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมระเบียบวินัย คุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กิจกรรมการเข้าสมาธิก่อนเรียน กิจกรรมห้าห้องชีวิตจิตผ่องใส กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมน้องไหว้พี่สวัสดีตอนเช้า กิจกรรมการทำงานกลุ่มสี กิจกรรมคนดีศรีไทยรัฐ และกิจกรรมรู้วินัยจราจร จนโรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่น ระดับจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือรางวัล สถานศึกษารวมใจ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน จัดโดยกรมการขนส่งทางบก ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โรงเรียนดีสีตำบล นโยบาย
โรงเรียนยังได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี มีเป้าหมายสำคัญคือ การทำให้เด็กรู้จักเพียงพอ ปลูกฝัง อบรมบ่มเพาะ ให้เด็กมีความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมโดยสอดแทรกแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร สาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อสอนให้เด็กรู้จักการใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ รู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแบ่งปัน มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม ค่านิยมความเป็นไทย กิจกรรมภายในโรงเรียนประกอบไปด้วย กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ กิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมปลูกป่าร่วมกับชุมชน เป็นต้น
นั่งสมาธิได้เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในเชื่อ
โรงเรียนได้มุ่งเน้นทั้งด้านงานวิชาการ และกิจกรรมเสริมพิเศษให้กับนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมบูรณาการครอบคลุมทุกสาระการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมกาดมั่วครัวหอม กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ ส่งเสริมกิจกรรมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการภายในโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และในระดับชาติ โรงเรียนได้พัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ ครอบคลุมทั้งโรงเรียน มีห้องคอมพิวเตอร์จำนวนสองห้องเรียน มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนมากกว่า สี่สิบ เครื่อง ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยด้วยกระดานอัจฉริยะ Active Board ใช้สื่อมัลติมีเดียในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งโรงเรียนยังได้จัดทำหลักสูตรสาระเพิ่มเติม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความถนัดของตนเอง โดยผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้จริง ดังเช่น การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว การทำอาหารและเครื่องดื่ม การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การทำกระดาษสา การทำผลิตภัณฑ์จากปูน การวาดภาพระบายสีด้วยเทคนิคต่างๆ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้จริง ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน ในด้านสุขภาพอนามัยของผู้เรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาวะ กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส โดยมีจุดมุ่งหมาย ส่งเสริม พัฒนา และสนับสนุน ให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนออกกำลังกายในตอนเช้า และในตอนเย็น นักเรียนมีพื้นที่ในการออกกำลังกาย ก่อให้เกิดทักษะทางด้านกีฬา นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬากรีฑาสี การแข่งขันแอโรบิก เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัดทุกปี และคว้ารางวัลมาทุกครั้ง จุดเด่นที่ลืมไม่ได้ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง ก็คือจุดเด่นด้านดนตรีนาฏศิลป์ โรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมดนตรีสากล ดนตรีลูกทุ่ง มีวงดนตรี ที อาร์ แบนด์ เข้าร่วมแสดงโชว์ในกิจกรรมของชุมชน และเข้าประกวดตามกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ โรงเรียนจัดตั้งชุมนุมอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมล้านนา เพื่อส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย โรงเรียนมีวงดนตรีไทยทั้งระดับประถมและระดับมัธยม รวมไปถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานศิลปะประเพณีล้านนา มีพื้นที่ทางวัฒนธรรมคือ ข่วงคนเมือง ลือเรื่องวัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญา เป็นพื้นที่ที่ใช้จัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมกลองมองเซิง กิจกรรมครัวดาบะเก่า กิจกรรมงานบายสีใบตอง กิจกรรมการจัดทำเครื่องสักการะล้านนา โรงเรียนมีห้องนาฏศิลป์ที่พร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การฝึกซ้อม การแสดงของนักเรียน จนสามารถคว้ารางวัลที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ณ เมืองทองธานี โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนนักเรียนได้รับการติดต่อให้ทำการแสดงนอกสถานที่ ช่วยงานชุมชน หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรมอำเภอจอมทอง โรงพยาบาลจอมทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก รวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ที่ได้ติดต่อประสานงานกับโรงเรียนเพื่อขอความอนุเคราะห์นักเรียนเข้าร่วมทำการแสดงในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ และที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองอาบช้าง พวกเราทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ